ปูนปูนกลับมาอีกครั้งกับการนั่งรถไฟนะคะไปไกลถึงแปดสิบกิโลเมตรซึ่งครั้งนี้นะคะ Dead Rails เนี่ยเขามีอัปเดตมาแล้ว ซึ่งวันนี้นะคะภารกิจของเราเนี่ยเราจะลงไปในเหมืองเพื่อตามหาของมีค่าชิ้นหนึ่งซึ่งเขาบอกว่าของมีค่าชิ้นนี้เนี่ยมีคนขุดเหมืองนะคะที่เขาตายไปนะเขาเนี่ยได้เจอลำแสงอะไรบางอย่างซึ่งคิดว่านั่นคืออัญมณีมีค่าแล้วได้ถูกทำมาเป็นหน้ากาก
อ๋อ
หน้ากากนี้เนี่ยเป็นหน้ากากมนต์ดำที่สามารถเอาไปใส่ใครก็สามารถควบคุมคนนั้นได้อะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเป้าหมายของเรานะคะคือเราต้องหาเมืองที่ชื่อว่า Sterling Town นั่นเอง
ครับ
เฮ้ทุกคนดูด้วยนะซึ่งเมืองนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเมืองลับแลนะทุกคนเมืองที่ไม่มีซอมบี้เมืองที่ไม่มีใครอยู่แต่มีเหมืองลับอยู่ด้านหลังโบสถ์ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยเหมือนพี่โมขับรถเร็วมากอะ่ะนี่พี่โมอย่าบอกนะว่าซื้ออาชีพมา
อ๋อ
ใช่ผมเป็นอาชีพคน conductor
เฮ้ย
คนคนขับรถเฮ้ย
เอ อ
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอัน
อะไร อ๋อ
นั้นทำไมแร่หินก้อนนั้นมันมีทองอยู่ด้วยน่ะเห็นปะ
คือจะบอกว่าแร่หินที่ผ่านมาหลาย ๆ เพื่อน เพื่อน หลาย ๆ ก้อนมันมีแร่หิน แร่ทอง แร่เงินก็ไม่รู้อะ
โอ้จริงแล้วแล้วเราขุดได้ไหมอะเอ้ยเอ้ยพี่ไม้ลองไปขุดดูดิ
ใช่
เอาก้อนข้างหน้าไหมล่ะ หรือก้อนตรงนี้
เอาตรงเนี้ยเอานี่แหละเดี๋ยวฉันยิง
นี่ก็ได้
ยิงอันนี้ให้ซอมบี้อ้าวนั่น
อุ๊ยมืด มืดพอดีด้วย ชิปแล้ว
โอเคไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจัดการเองฉันจะปกป้องนายเอง
เดี๋ยวนะขุดได้ไหม ขุดได้ไหม ขุดได้ไหม ขุดได้ไหมดูดิ
ลองขุดดูลองขุดดู
เออได้ปะ
เฮ้ย
เฮ้ยได้แร่จริง
นี่ไง
ว้าว
ด้วย
อุ๊ย ๆ ๆเก็บ
พี่ไม้
เก็บ เก็บ
อุ้ยเกินเกินเกินเอ้ยเราเรามีถ่านหินด้วยอะมีถ่านหินนะ
หินธรรมดา
มันหินธรรมดา หินธรรมดา
อ๋อมันคือก้อนหินธรรมดาโถ่เอ
เฮ้ย
้ย
รีบมาเร็ว รีบมาเร็ว รีบมาเร็ว
เดี๋ยวหมาเวมาผมกลัวมาก
ฉันเห็นแล้วฉันเห็นหมาตาแดงอยู่ตรงนั้นมันพร้อมที่จะกระพือใส่เราได้ทุกเมื่อเร็ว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 และฉันมีวิธีนะที่จะทำให้พี่ไม้รวยขึ้นมากกว่านั้นอีกเพื่อน
ไม่เหรอ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยฉันกับพี่กิตได้เลือกอาชีพมาเป็นอาชีพคนรวยซึ่งพวกเราเนี่ยจะสามารถขายของได้
ยังไงครับ
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสที่จะขายของได้ราคาแพงกว่าพวกนายซึ่งถ้าเกิดว่าพี่ไม้เอาทองมาให้ฉันขายเนี่ยอาจจะได้แบบ
เฮ้ย
เนี่ยขายไหม
ราคาดีมามามางั้นพี่ไม้เอาทองมาให้ฉันดูเดี๋ยวฉันลองขายให้
นี่ถ้าผู้ชายนิดเดียวพี่โมมันไปแล้วเนี่ย
เออ
โหแล้วดูพี่ไม้ดิแล้วดูพี่โม่ดิขับเร็วเกิน
โกนักเก็ต
มันรถมันแรงเบรกยาก
รถ <chuckles> รถแรง รถแรง
อาชีพคนรวยอย่างฉันเนี่ยจะขายของได้เท่าไหร่ หุยสามสิบสี่บาท
โอ
ฉันว่ามันน่าจะประมาณ
้
ยี่สิบห้า นะ จากจากที่ขายเมื่อกี้แป้งซื้อไรเฟิลกับกระสุน
เออ
ก็จริง
สัก สิบ แม็กให้หน่อย
เออเดี๋ยวนะเมื่อกี้ฉันไม่ได้เก็บเลยเงินน่ะฉันศูนย์บาท เฮ้ยหยุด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 
ทอง
เอาเถอะ เมื่อกี้ใครเอาตังค์ฉันไปไม่รู้เนี่ย
อ๋อฉันรู้เลยใคร จุ๊บแจง
ฉันอีกแล้วเหรอ ทำไมถึงคิดว่าเป็นฉันล่ะ
แล้วทำไมจุ๊บแจงเอา จุ๊บแจงสามารถเอาเสียมเอาจอบที่ขุดได้ด้วยเหรอ
นายนะ เธอไม่ใช่ miner นะฉันเป็น
อืมไม่มีอ่ะ <chuckles>
miner
ใช่เธอไม่ใช่คนขุดเหมืองนะเธอไม่มีทางเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ไปเมืองลับแลเมืองลับแล
เฮ้ยมันรับแล
นี่เหรอ
นั่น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 
เฮ้ย
นี่นั่น
สเตอร์ลิง
เอาพี่โม
นั่นนั่นนั่น
เนี่ย
จอดก่อน
เออ
โอ
สเตอร์ลิ้ง
เตอร์ริ่งของแท้นี่
นี่ไงเจอแล้ว
เราพร้อมที่จะลุยไหมเรามีฉันมีกระสุนอยู่ประมาณสามสิบนัด
มันมีซอมบี้ไหมอะฉันไม่มีไม่มีซอมเอ้ยไม่มีกระสุนเลยนะเพื่อน
ฉันก็ไม่มีเหมือนกันฉันมีอยู่สี่สิบอะ
ทุกคนทุกคนทุกคนเอานี้ไป ฉันเก็บมาเยอะ
โอเค thanks
แล้วฉันใช้ไม่ได้ด้วย
เบนเดด
thank you
อ่ะ
อ้าว
นี่แหละครับผม Welcome to Stirring นะคะเป็นเมืองที่แบบถูกทิ้งร้างไว้นานแต่น่าสงสัยนะว่าทำไมซอมบี้ถึงไม่อยู่ในเมืองนี้เลยหรืออาจจะมีบางอย่างที่มันถูกซ่อนไว้ในเมืองนี้ก็เป็นได้นะทุกคน อุ้ยแล้วตอนนี้มืดด้วยอือหือ
โอ้โหตาย
ในนี้ เฮ้ยในนี้มีอะไรเขียวๆไม่รู้
ฮะ
ฮะ นี่คืออะไรอ่ะ
อะไรอะ
เจ็ดแท็บเล็ต
เหมือนเป็นเอ่อแท่นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์เหรอ
แท่งหินเหรอแท่งหิน
เอ้า
ไม่รู้แฮะ
เฮ้ย
โบราณอุ้ย
เอ้าพี่กิโดน
โดนฟ้าผ่า
ฟ้าผ่า
ฟ้าผ่าตาย
โอ้เวรกรรมนี่ไงสิบเท่า
นี่ไงคนโชคดี
มันไง นี่คือข้อเสียของคนรวยนะคะเพราะว่าเออเราจะมีสิทธิ์โดนฟ้าผ่ามากกว่าสิบเท่านะว่าไง
แป้ง แป้ง ความรู้ที่พี่เรียนมาเขาบอกว่าฟ้าไม่ผ่าลงที่เดิมแป้ง
อย่าเลย สี่สิบห้าโลบะ
เฮ้ย
เธอเออเออหยิบมาหยิบมาเฮ้ยฉันเห็นอะไรตรงนั้นอะฉันฉันเห็นฉันเห็นอะไรตรง
อะไร
อะไรอ่ะ
เฮ้ยฉันอยากฉันอยากได้อันเนี้ย
อ๋อพลั่วนี่ไงอ๋ออาวุธตะกิดนี่
ฉันขอพวกฉันขอพวก
อ่าของผมของผมมันคือของผม
อ๋อพี่กิตพี่กิตเอาไป พี่ไม้ลองมาดูในนี้หน่อยดิ โอ้
ไม่มีอะไรเลย
ไปเลย
เหมาะกับพวกมานายมากเลยนะในคุกเนี้ย
งั้นนายอยู่ไปเลยนะไปแล้ว
<laughs> เย
ตาแล้ว
้เช้าแล้
เย
ว้ อุ้ย เจอจริง นี่ไงนี่ไงข้างหลังเหมืองมาดูดิ
ดูดูดู
มันมีเหมืองอยู่ข้างหลังจริงๆอะ
ข้างในยังมีฟ้าผ่าใช่ไหม
เฮ้ย
ไม่ไม่น่ามีมั้งฟ้าคงไม่ผ่าแบบข้างในถ้ำแบบนี้
โอ้
ซึ่งในเหมืองนี้นะคะที่อัปเดตมาใหม่เนี่ยเขาบอกว่าเราจะต้องใช้ไดนาไมต์นะเพื่อทำการระเบิดตรงนี้ออกหมด
นี่ไง
มา ขอไดนาไมต์หน่อยครับ พี่กิดวางไดนาไมต์ไว้ตรงพื้นเลยครับให้มันระเบิด ไม่ใช่อะไรไม่ได้ไงมันกดแล้วกดแล้วกดแล้ว
เอ้ย
โอ้
ระเบิดยังไงอะ
ถอยถอยถอย
ไม่รู้จะถอยก่อน
โอ้
เอาผมนี่เอาผมเอาคบเพลิงไปจี่นี่ไง
อุ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาได้เลย
ต้องมี
ใช่
อ๋อ
คบเพลิงนะ
แล้วผมบอกแล้วไง
ฮึบ มาแล้ว
โอ้ยซอมบี้
อุ้ย
อุ้ย
ซอมบี้ถือมาไดนาไมต์ซอมบี้ถือไดนาไมต์ด้วย
ไหนบอกพี่ เฮ้ยเธอบอกให้ซอมบี้เนี่ยทำไม
เฮ้ยเอาโอ้
เออว้าย
บอกว่าอย่าเข้าไป
ยอะไรอะ
วาย
บอกว่าอย่าเข้าไป
<laughs>
โหแล้วแล้วตอนนี้ฉันไม่มีกระสุนแล้วนะเพื่อน
หลบไปหลบ
ใช่เขา
เฮ้ยเฮ้ยมันจี
ไปหลบไปหลบไป
ก็ตาย
มันจีมันจีมันจี
หลบไปหลบไปออกแป้งถอยออกมาแป้งถอยออกมาถอยออกมา
อ้าว
ดีนะแป้งมีโล่
ไม่ฟังอะไรเลย
ไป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  เฮ้ยมันออกมาเรื่อยๆเลยไอ้ไอ้ซอมบี้ถือไดนาไมต์มันตามมา
จุดจุดระเบิดทิ้งไว้ดิใครมีคบเพลิงอ่ะ
เอ อมันจุดไดนาไมต์ด้วย
จุดลูกนั้นอ่ะ โอ้
จะโม่
ระวัง
โห
จะโม่หลบข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังพี่แป้งพี่แป้ง
โอ้ยเอาโอ้ย
โอ้ทุกที่เลย
เออ
นั่นมีคนตาย เฮ้ยจุ๊บแจงเขาพี่ถือได้ทำไม
ว้า ย ช่วยด้วย
เฮ้ยพี่โมระวัง
โอ้โห
โอ้โหอันตรายมากเหมือง
<chuckles>
ตายข้างตายข้างปืนเลย
แห่งนี้
เฮ้ยเอาจริงนะมันฮา
โอ้
อุ้ยต้องบอกว่าในนี้มีทองเยอะมากนะฉันเก็บทองไปค่อนข้างเยอะเลยมีทั้งทองมีทั้งเออเหมือนเป็นเสาโบราณอะไรด้วยก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเอาไดนาไมต์วางนะแล้วพี่กิจจุดโอเค
มีแค่ห้านัดเท่านั้นที่คากระบอก
โชะ
เอาวางวางเลยวางเลยหนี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 
วางแล้ววางแล้วนี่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 
ถอยถอยถอย
ฮึบปึ้งหูย
นี่อะไรน่ะ
ข้างในของมีค่านี่ไงเจอแล้วหน้ากากหน้ากาก
หน้ากากอะไรเดอะแมสเหรอ
หน้ากากอะไร
นี่จุ๊บแจงหันหน้ามาเธอจงเป็น
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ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 
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 ออกก่อนแล้วกันฉันจะกลัวมันระเบิดตัวเองเธอจงเป็นทาสของฉันซะ
เมื่อกี้เรายกเราเราเอาหน้ากากออกอ่ะไอ้ปุ่มตรงปุ่มที่มันวางมันเลยหดลงไปนั่นไงเพลงแปลกๆ
โอ๊ ย
อะไรแล้วจะกรีดทำไมเล่า
ฉันรับรู้ถึงความอันตราย
อันตราย
ฉันเห็นแล้วหมาหมาไอ้ฉันเอาหน้ากากใส่ให้มันยังไงเนี่ยเอาไปใส่ซะเอาตัวที่ตายอ๋อนี่ไงใส่ตัวที่ตายชูมัน
อ๋อปืนหายอีกอ๋อ
พี่ไม้พี่ไม้
อะไรเลย
ฉันใส่หน้ากากให้กับตัวกระดูกตัวกระดูกตอนนี้
เอาเราเราแล้วยังไง
ช่วยด้วย
มันกำลังสู้กับไอ้ตัวนั้นอยู่
แต่หมามันอยู่กับฉันน่ะ
โอเคสู้ไป
ฉันคิดว่าเอ้ยจุ๊บแจงเอาไอ้นี่ไปด้วยนะแท่งศิลาเก็บแท่งศิลาให้หน่อย
โอเค
นี่ไงฉันเจอแล้วนี่นี่ครับหน้ากากยังอยู่ฉันจะบอกว่าเราจะสาธิตให้ดูนะว่าไอ้หน้ากากอันนี้สามารถใช้ได้ยังไง
ยังไงครับ
ถ้าเกิดว่าเรามีตัวไหนที่มันตายแล้วอย่างเช่นเจ้าหมากล้ามเราจะหน้ากาก
อะฮะ
เฮ้ย
ใส่ให้มันปึ้ง
อืม
หมากล้ามจะกลายเป็นพวกของเราทันที
ว้าว
ว้าว
แล้วหน้ากากมันไปแปะอยู่ข้างหัวเหรอ?
ว้าว
อ๋อใช่เอาล่ะตอนนี้เราเก็บเอ่อพวกศพต่างๆก่อนนะทุกคนเก็บศพก่อนเก็บศพก่อน
หืม
เราเอาไดนาไมต์จัดการมันก่อนไหมเราจะได้ถอดหน้ากากออกมาได้จุ๊บแจงขอคบเพลิงหน่อยค่ะโอเคเราจะระเบิดหมาทิ้งนะทุกคนไม่รู้ว่าระเบิดได้หรือเปล่านะเพื่อที่ <laughs> อ้า
อ้าวหาย
หมา
อะไรอะ
หมาไปไหน
มันขึ้นไปข้างบนแล้วไง
ไอหมา
ไปทางหน้ากาก
มันมาไปแล้วเหรอ?
เอาล่ะเรากลับมาเอาหน้ากากกันอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนครั้งนี้เนี่ยเราจะต้องช่วยหน่อยเพราะว่าเมื่อแท่นตรงนี้มันล้มลงไปสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะมีกองทัพขนาดใหญ่มาเราต้องหาตัวอะไร
เรารีบไป
ระวังระวังระวัง
ก็ได้ที่สามารถคุ้มกันเราได้งั้นเอาเออใครมีหมาก้ามใครมีหมาก้าม
อันนี้ นี่ไง
ผมมีผมมีผมมี
ขอหมาก้ามตัวนึงโอเค ยบร้อย
โอ้ย
ลุย
ไปไปไป
ไปสู้มัน
เออเออ
น้องสู้เขาน้องสู้เขาน้องสู้เขา
สู้เขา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 
สู้มันโบ้ อุ้ยโอ้โห
โอ้ยระเบิดไฟ
เฮ้ย
จะบอกเมามาไงมีตัวระเบิดเหรอ
ไอหมามันสู้กับระเบิด
มาไงอ่ะ
ทุกคนทุกคนตามหมาไปตามหมาไปเดี๋ยวฉันตามไป และต้องบอกว่าพวกเรานะคะได้ผ่านเอ่อห้องแลบมาแล้วนะห้องแลบเทสลากับอีกอันนึงคือเป็นค่ายทหารนะคะซึ่งเราได้รวบรวมตัวละครที่ค่อนข้างเก่งในเกมนี้นะไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวซอมบี้นะคะที่ใส่ชุดเกราะหรือว่าเป็นนายทหารชั้นสูงนะหรือว่าจะเป็นพวกหมากล้ามแล้วก็แวมไพร์นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าพลังของเขาจะรุนแรงแค่ไหนนะต้องเอาเอ่อหน้ากากไปใส่ให้เขาก่อนแต่เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ไว้ในเมืองโอเค
อืม
นั่นไงแล้วเพื่อนฉันว่าจะไม่ปลอดภัยนะมันมันมี
ฟ้าผ่า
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 ใช่แล้วฟ้าผ่าด้วย
มันมีฟ้าผ่า
ฟ้าผ่า
แป้งวิ่งไปก่อนเลย
แม่รีบวิ่งไปที่รถแม่รีบวิ่งไปที่รถ
แป้งวิ่งไปก่อนเลย
ฉันวิ่งอยู่ ที่รถเรามีสายล่อฟ้าอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อย่านะ
โอ้ฟ้าผ่าข้างหน้าเลย
อย่าไปอยู่ใกล้อย่าไปอยู่ใกล้พี่แป้งทุกคน
เข้ามาอยู่ใกล้ฉัน
อย่า
ไม่อยากใครไม่อยากอยู่ใกล้มันหรอก
สาบานเยอะ
โอ้ยโอ้ย
มันไล่กลับมาแล้ว
โอ้ยฉันอยู่แถวสายล่อฟ้าแล้วโอเค
โอ้ยเฉียวเฉียว
ว้าย
อุ้ย
โอ
โอ้ยเฉียวหลัง้แป้งนิดเดียวเอง
ย หวาดเสียว
อุ้ย
ไอ้พวกซอมบี้แกต้องเจอ หน้ากากควบคุมปึ
จง้
จง
ม
ตื่น
ตรึน
อ้าวหน้ามืดไปเลยน้อง
จงตื่นอ้า
เอาไม่ไปสับ
นี่โอ้โหโอ้โห โอ้โหความสามารถความสามารถในการทุบความสามารถในการทุบแล้วพลังคืออึดมากเย้โอ้โหซอมบี้โดนเหยียบไปเลยครับผมไปไปต่อ
ซอมบี้เกาะซอมบี้เกาะซอมบี้เกาะ
มันตกทีเดียวครึ่งหลอด
ซอมบี้เกาะหรือจะสู้หมากล้ามนี่นี่หมากล้ามเหยียบโอ้โห ไอ้โคตรชอบเลยอะ นายต้องไปตรงนู้นซอมบี้เต็มเลยอยู่ตรงนู้น ฉันว่าหมากล้ามเริ่มใช้ประโยชน์ไม่ค่อยได้แล้วนะ
เหมือนในนั้นจะมีจะมีอะไรข้างในป่ะผมดันให้ไปน้องน้องดันดันน้องมาช่วยดันน้องเลยดิ
ไปไปไปเราเก็บขยะเลยเราเก็บขยะเลย โอ
มาช่วยดันน้อง
้ กระสุนกระสุน
เดี๋ยวผมเคลียร์ซอมบี้ก่อน
นายมาช่วยดันน้องหน่อยดิ
เอ้ยฉันลากซอมบี้มาให้ดีกว่าโอ้ my god นี่ตายตายตายฉันใช้ปืนสายฟ้าครับ ว้าย
ปืนใส่ปืนใส่ฟ้าอะไรเมื่อกี้ฟ้าผ่านายไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ฉันใช้ปืนสายฟ้า
นั่นเด็
อ๋อเหรอโอ้
นี่หมากล้าม
เฮ้ยมีใครอยากได้ขวานเปล่าโทมาฮอคของดีนะ
เอาก็ได้เอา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 
เออ
ฉันเอาอันนี้ทิ้งเลยโป๊ะขวานมา
เฮ้ยน้องมาแล้วน้องมาแล้วน้องมาแล้ว
ปั๊บ
เออไปต่อยมันได้หมา
น้องไปทุบน้องไปทุบ
เราทุบทีเดียวลงก็ถอย
ต่อยเลยเพื่อนต่อยเลย นี่มันถอยก่อนมันถอยมันถอยเอาแบบ เอาไอ้นี่ก่อนเอาพื้นที่ ไปไปไปจุ๊บแจง
ว้าย
ระวัง นี่นี่โอ้ยเอาหมากล้าม
เอาไปไหนแล้ววะ
หมากล้ามบิน เฮ้ยหมากล้ามบินไปไหนเราไม่รู้
อ้าวบั๊กเหรอ
หมากล้า มเอาล่ะตอนนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะต้องบอกว่าเราเล่นหลายรอบมากนะซึ่ง
แฮ่
เราได้เชื้อเพลิงกันมาเยอะมากเราจะเอาซอมบี้เนี่ยมาไว้ข้างหน้ารถแบบนี้นะคะเผื่อว่าน้ำมันเราหมดนะ <laughs> มันทุเรศมากเลยมันเหมือนองุ่นมันเหมือนพวงองุ่นนะดูดิ แล้วก่อนที่พวกเรานะคะจะเข้าไปในเมืองนะตอนนี้ถึงช่วงฤดูแวมไพร์มาพอดีแวมไพร์ระบาด
เก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยว
แป้งจะให้ดูว่าตอนนี้เนี่ยเรามีเงินอยู่สิบสองบาทใช่ไหมแล้วเดี๋ยวจะเอาแวมไพร์ทั้งหมดไปขายนะคะซึ่งแวมไพร์เนี่ยถ้าปกติเวลาเราขายนะเราจะขายได้ประมาณสักสิบห้าบาทอ่า นี่จากสิบสองบาทเป็นสามสิบห้าบาทครับผม
โอ้อย่างรวยอ่ะ
เฮ้ยมันเยอะ
ทุกคนไปยิงยิงยิง
บอสมาแล้วบอกบอสเดี๋ยวฉันออกไปยิง นายยิงคนให้ก่อน
ฉันเจอฉันเจอหมาฉันเจอหมา
กองแกงกองแกงอย่างเดียวเลย
อุ้ยหมาหมาหมาไล่ผมช่วยด้วยหมาไล่ผม
ป้องกันพี่โม่ป้องกันพี่โม่พี่โม่ขึ้นมาบนรถ
ช่วยด้วย ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
มาตายแล้ว
เฮ้ยมีหมาตัวนึง
พี่กินข้างหลัง
แล้วใส่กัปตันพีสกอตนี่ตรงนี้กัปตันอยู่นี่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโดน
ข้างล่างข้างล่าง
พี่โม่
หมาไล่แป๊บนึง
ใส่เลย
กับ ผมตื่น
กัปตัน สู้เพื่อพวกเรา
อุ้ยกัปตันใส่หน้ากากอย่างเท่อะ
กัปตันนู่นนู่นกัปตัน พวกเราปล่อยให้กัปตันลุย กัปตันลุยกี่โมง
ตันนิ่งอยู่
กัปตัน
กับตันติดเสาเหรอ
กัปตันครับ
กัปตันกัปตันไปกัปตันกัปตันกัปตันครับกัปตัน
กัปตันครับมันจะตายอยู่แล้วเออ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 ว้า
กัปตัน อ้าว
อ้าว
กัปตันจะลูกซอง
กัปตัน
โอ้
กัปตันจะลูกซอง
โห
ขออนุญาตดูจากด้านบนครับ นั่นไงนั่นไงฉันเห็นแล้วมันอยู่ตรงนู้น
พี่โมไปด้วย
นู้นเห็นไหมเห็นไหมที่มันตีลังกาอยู่พี่เกดเห็นเปล่า
มันมาแล้วเหรอ
เฮ้ยมันหัวทิ่มอยู่มันหัวทิ่มอยู่ทำไงอะ
มันหัวทิ่มมันหัวทิ่มหัวทิ่ม
ยิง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 มันยิงมัน
นี่อีกแล้วเหรอ
โอ้มันมืดเฉยเลยอะ
พวกนายฉันจะเสี่ยงชีวิตตัวเอง ฮึบ
มันยังไม่ตายนะ
โอ้
โอ้ยมัน
มันปามาแล้ว
มันมันคว้างมาแล้ว ไม้มันคว้างของ
มายัง
มันมายัง
ใส่แล้วเฮ้ยมันตื่นแล้วมันตื่นแล้ว
มาแล้วมันมาแล้ว
แป้งแป้งถอยแป้ง
โอเคโอเคยิง ว้าวว้าว สู้
มันจะตายแล้วเพื่อนเตรียมหน้ากากเตรียมหน้ากากหน้ากากอยู่กับใคร
พี่กิตเต็มหน้ากากเลยพี่กิต
หน้ากากอยู่พี่
ฟ้าผ่าไอ้แป้งโดนฟ้าผ่า
<laughs> ก็ฉันเป็นคนรวยอ่ะฉันเป็นคนรวยที่โชคดี
มันตายมันตายมันตายหน้ากากใส่แล้ว
ตายตาย
โอ้ยไอ้ซอมบี้เอา
เดี๋ยวพี่กินใส่หน้ากากให้มัน
กินน้ำมันงูเหลือมก่อน
เอาไป เอา
yes
เฮ้ยหัวหัวมันทิ่มแป๊บนึงไปแล้ว
โอเคโอเคโอเคตอนนี้มัน
เฮ้ยมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว
ตอนนี้มันจัดการแล้วไปเลยโอ้โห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  นี่นี่นี่ตอนนี้มันทุบอยู่ตอนนี้มันทุบอยู่
โอ้มันมืดจังเลยอ่ะ
โอ้โห ดีมากเทสลาลูกรัก
ยังโหดยังโหด
นั่นแหละเออ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่โอ้โหโอ้โหมันมันสับมันสับอื
โอ้โห
มอืมมันเกินมันเกินเหยียบนี่ฉันจะเหยียบแก
แจงอะ
อ้าว
โทษฐานย่ำยีหัวหน้าฉันเอ้ยโห
โอ้มันปลา
ย โคตรโหดกระโดดกระโดดถีบ
มาหัวโขกด้วย
ใช่ครับ
เออสู้เขาลูก
มันใช้พลังพิเศษด้วยครับผม นี
เออเอออะไรวะ
เอ
่เอ้ยอ
น่ะ
อ
ย่าอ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 ยู่ใกล้ซอมบี้อย่าอยู่ใกล้ซอมบี้เดี๋ยวเราโดนลูกหลง
เฮ้ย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 
เก่ง
เราเหมือนเป็นพ่อแม่
ตั้งแต่อ้อนแต่ออด
ที่กำลังดูการเจริญเติบโตของลูกดูความกล้าหาญของลูกนี่ อื้อหือ
ขอตั้งชื่อลูกว่าเด็กชายโนเบรน
<laughs> ฉันขอตั้งชื่อลูกว่า เอ่อ เด็กชายกล้าม ข้างหน้ายังไม่ปลอดภัยครับพ่อ มันมีพวกกลุ่มซอมบี้ขยะอยู่ตรงนั้นครับ แต่ผมจัดการเองครับ นั่นนั่นนั่นมันมันกำจัดโจร มันกำจัดโจร
โอ้มันมันวิ่งไล่ปลาเลยน่ะ
โอ้มันวิ่งไล่เหยียบโจรน่ะ ดูดิ
เราได้มันไปเป็นลูกจ๊อกแล้วอ่ะ
ผมบอกเลยมันจะวิ่ง มันจะวิ่งไปยันเมตรที่หนึ่งอ่ะผมบอกเลย
เฮ้ยแต่เลือดเลือดมันไม่ลดเลยนะ
โอ้โห มันอื่นไงมันเป็นบอสนะ
ดูดิเห็นปะ ปึ้ม
โอ้โฮ
อาละวาดจัด
และนี่ก็คือการเลี้ยงดูนะคะ เจ้าตัวหัวสมองของเราเทสลานั่นเอง ซึ่งมันโหดมากมันวิ่ง
โอ้โห
ใช้ว่ามันวิ่งไปถึงหนึ่งเมตร
วิ่งกลับบ้านแล้วเพื่อน
ถึงหนึ่งเมตรแน่นอน
มันจะไล่ปลาไปถึงหนึ่งเมตรน่ะ
วิ่งไปโอ๊ยล็อก
อ่ะแต่ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ พวกเราจบได้อย่างง่ายดายโดยที่ไม่ต้องใช้กระสุนเป็นไง
วู
ใช้ใช้เยอะด้วย
้
โคตรโหด ถ้าเราได้เลี้ยงเทสลาแล้ว ทุกอย่างคือจบ จบจริงๆทุกคนแป้งว่านี่คือสัตว์ทดลองที่ดีที่สุดเลยนะคะ
เออ
เอาเป็นว่าวันนี้ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ มาเล่นให้ดูแล้ว บ๊ายบาย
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 บาย
เอาล่ะ ตอนนี้เรากลับเข้ามาในถ้ำเมืองลับแลกันอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน เพราะว่ามันยังมีของอีกชิ้นหนึ่งซึ่งเราสามารถใช้มันเพื่อทำการบังคับพวกซอมบี้ให้กลายเป็นพวกเราได้อีกหนึ่งชิ้นนะคะผม เฮ้ยนี่อะไรอะ เฮ้ยทุกคนตรงตรงนี้มันมีรู
ทางแยกเหรอ
พี่แป้งระวัง
ถอยถอยถอย
หลบหลบหลบพี่ไม้หลบ
ฉันจะบอกว่าตอนแรกอะเราไม่ได้เดินเข้ามาในถ้ำใช่ไหมแล้วเราเดินตรงไปที่หน้ากากเลยทำให้พวกเราเนี่ยไม่ได้มาเช็คว่าตรงนี้มันมีรูแปลกๆเห็นไหมนี่
เอ๊ะ
แล้วมันเข้าไปได้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
โยนทิ้งให้หมด เฮ้ย ยังไง แท่นไรอะ
นี่ไง เขาเรียกว่าเป็นห้องศิลาจารึกครับผมซึ่งที่นี่เนี่ย
ว้าว
เขาได้เก็บรวบรวมของมีค่าไว้ทุกอย่างเลยในสมัยก่อนก่อนที่คนเนี่ยจะอพยพไปนะเราจะต้องทำการวางสิ่งนี้
อ๋อ
นี
กี่อันกี่อันกี่อัน
่ เห็นไหมว่าปุ่มมันจะค่อยๆแบบยุบลงไปนะแต่ว่าเราต้องหาไอ้แท่นมรกตนี้เนี่ยทั้งหมดสี่อันด้วยกันประตูถึงจะเปิดปะ
เฮ้ยระเบิดมา
เฮ้ย
โอเค
แล้วศพไปปางมาทำไม จุ๊บแจงถอย
จุดจุดระเบิดเลยจุดระเบิดเลยเร็วเร็วเดี๋ยวเดี๋ยว
จุดระเบิดปึ้ง
cover ให้
โอเค ระเบิดมา
ปื้ม
เรียบร้อย ได้มาแล้วครับซึ่งเราจะไม่ต้องสนใจหน้ากากก็ได้นะทุกคนหรือว่าใครเนี่ยที่อยากได้หน้ากากนะแต่ไม่อยากให้หมามาเราต้องทำไงครับจุ๊บแจง
สวย
เราต้องเอาแกแจกันไปวางแทนที่ครับ
โอเค
นึงนะขอเล็งก่อนเว้ยหน้ากากจะ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้หมามาแน่
หล่น อ่า
เสร็จแล้วเราก็จะได้สิ่งนี้มา มันมีอยู่ในถ้ำอีกอันนึงตรงนี้มีกระสุนอีกหนึ่งโอ้ยฝั่งนี้กระสุนเต็มเลย นี่ไงใครไม่เจอของเนี่ยเอ้ยมันมาแล้วหูซอมบี้ ฉันจะเป็นผู้ให้แสงสว่างพวกนายเองตามมา เราต้องเข้าไปสำรวจถ้ำให้ลึกๆไอ้ตรงนี้มีแยก
มาตามมาตามมาตามมา
อ้าวเอาไปไหนอะ
ตรงนี้มีแยกครับ
โอ้โหอ้าว
ฝั่งนี้ฝั่งนี้มีอะไรไหมอะ
ไม่แป้งมีปืนไหมแป้ง
ทางตันอะเฮ้ยเจอแล้ว
<gasps>
อ๋อ
ปึ้ง
มั่วไปหมดมั่วไปหมด
ว้าว
ไปไป
มีไหมมีไหมมีไหม
มี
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 วู นี่เลยครับมันคือเจซอสนะคะซึ่งมีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูของเราเนี่ยกลายเป็นพวกเดียวกับเราได้แต่มีโอกาสแค่
ดาบหยกน้อย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะทุกคน
ก็เยอะอยู่นะ
เฮ้ยนี่นี่นี่อันนี้เลยตัวทดลองตัวทดลองอันดับหนึ่ง
โอ้ย
โชะโชะเฮ้ยนี่นี่มันเป็นพวกเราแล้วนี่ฉันจะจัดการเย้
เออสู้มัน สู้มัน
วู
อันนี้คือเจ้าเพื่อนเราเหรอ
้
เลือดสีเขียวเนี่ยเพื่อนเราดิ
นี่นี่คือพวกเราแล้วเจ้านายสั่งมาได้เลยอยากให้ผมทำอะไร
อ๋อ
ยืนเฝ้าที่นี่
ใช่อยู่ที่นี่แหละอยู่ที่นี่ต่อไป เอาล่ะเดี๋ยวเราจะลองขายกันดูนะคะว่าหน้ากากที่แบบสามารถที่จะใส่ทั้งบอสใส่ทั้งทุกตัวได้เนี่ยมันมีมูลค่าเท่าไหร่นะ
เอาไปเลย
ขายเลยขายเลย
นี่เลยหน้ากากที่แสนจะมีค่าฉันไม่ใช้แกแล้ว
ครับ
ว้า
สองร้อยห้าสิบ
ว
อุ้ย
โอ้ได้เยอะ
โอ้โห
รวยอยู่นะ
รวยเกินเอ้ยค่ายทหารเลยดีกว่าฉันว่า
เอ้ยมา
เฮ้ยจัดดิ
มันมันจะได้จบจบไป
ดิ
มาดิ
ยังไงยังไง
เฮ้ย
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงหนักอย่าเพิ่งยิงหนัก
เดี๋ยวเนี่ย
ตีเลย ตีเลยตีเลย
ฟัน
ตีเลย
เอ๊ะไป
เออ
นี่ไงนี่ไง
ไปไป
เฮ้ยเป็นแล้วเป็นแล้ว
เฮ้ย
ไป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 เฮ้ยเอ้ยเอ้ยลุยลุยเลยพวกลุยเลยเอ้ยเอ้ย
เป็นแล้ว
เอามืดเฉยมืดเฉย
เอ้ย
อุ้ยพระจันทร์แดง
เอามันไป
เจ้าเจ้าเจ้า
ฉันตีไปเรื่อยๆฉันตีไปเรื่อยๆแกต้องเป็นพวกฉันแกต้องเป็นพวกฉันเอ้าไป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 
เออ
แป้งมาตัวนี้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 นี่
เฮ้ยมันแปลพักมันแปลพัก เฮ้ยมันแปลพัก
อ้าว
โอ้
นี่มันจงปืน
เออไปเป็นพวกฉันซะนานสุดยอดเออยิง
จงปืน
ฮ่าฮ่าสุดยอดเลย
กูแวมไพร์ก็มี
เฮ้ยแวมไพร์ก็มาแวมไพร์ก็มา
ว้ายเจ๊แป้งเจ๊แป้งตรงนี้ตรงนี้
แวมไพร์มา
ตีตีมัน
มาเป็นพวกฉัน
ตกลงเราได้พูดกี่ตัวแล้วเนี่ยเราได้พูดกี่ตัว
เอาตาย
โอ้โหอีกตัวนึงอีกตัวนึง
แล้วเนี่ย
พวกเราตายไปหมดเลยพี่โม
อ้าว
พวกเราไม่เหลืออีกเลย แกต้องเป็นพวกฉันบ้างสิ
โอ้โอกาสมันน้อยอยู่นะเจ๊เอาจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวหน่อยฉันต้องน้ำยางูเหลือมแป๊บงับงับ นี่ฉันมีพวกเป็นซอมบี้อยู่ประมาณห้าตัวนะเมื่อกี้จากที่พวกเราเนี่ยได้ทำการต่อสู้กับพวกแบบกองโจรน่ะกับค่ายทหารน่ะมีซอมบี้ห้าตัวเป็นพวกเรา
เออ
เราสามารถที่จะฟันม้าได้นะเพราะว่าม้าก็เป็นพวกเราได้เหมือนกันฮ่าฮ่า
เสียดายนะ ถ้าซอมบี้มันแบบว่าเป็นพวกเราแล้วมันเดินตามเรานี่ก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่ ทำให้พวกเขาบอยเป็นพวกเรา
เฮ้ยเป็นแล้วเป็นแล้วเป็น
เฮ้ย ไปแล้ว
เฮ้ยเอ้ย
แล้ว
เฮ้ยแล้วพี่กิขี่ม้ามัน
อ้าว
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 โอเคมันพูด
พี่กิ
หนูชุบเอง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 
แล้ว
แล้วพี่กิ แล้วพี่กิอะไรรู้ไหมดาบกระเด็นโอ้โหอันตรายมากฉันไม่ให้นาย
อ้าวบอย
ดีนะไม่หาย
ถือแล้ว ฉันไม่ให้นายถือดาบหยกนี่อีกต่อไปแล้ว เราต้องแบบล่อมันมาทีละตัวล่อมันมาทีละตัว เราต้องซ่องสุ่มกำลังเราจุ๊บแจงไปล่อมา
ได้
ขอทีละตัวสองตัว
เอาใครยิงตายแล้วน่ะ
เบาะเบาะอย่ายิงมันดิการยิงมันมันทำให้มันตายเร็วอะ
อ้าว
เฮ้ยแกเป็นผู้ที่ถูกเลือกฉันเลือกแก ซอมบี้คุงได้ครับเจ้านาย จัดการซอมบี้ในบ้านได้ครับเจ้านาย
มาแล้วมาแล้วเจ๊มาแล้ว
นายธนาคารมา นายธนาคารอุ้ยฉันจะตายฉันจะตายนายธนาคารขอร้องละ
อ้าวอ้าวไม่ได้
โอเค
หนึ่ง
ฉันว่านะจริงๆนี่ก็ถือว่าเป็นแบบว่าการสร้างกองทัพที่ดีเหมือนกันนะนี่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  เฮ้ยดูดิเอ้ยเฮ้ยมันเป็นพวก
ฟันมันดิ
อะไรอ่ะ
ฉันแล้ว
แป้ง
เป็นเป็นหรือยัง
อ๋อเหรอได้แล้วเหรอ
เป็นเป็นเป็นไหม
ยังไม่เป็นยัง
เป็นอะไรยิงผมอยู่
ไม่เป็น
ไม่เป็น
เนี่ย
ตีมันสิ
เออยืนนิ่งทำไมฟันมัน
ไอ้โจรบ้า
เออ
เออ
ไปไปแล้ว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  นี่ก็ถือว่าเป็นการแบบว่าใช้ดาบนะคะ เพื่อสร้างกองทัพของตัวเองนะ ดีมากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราสร้างกองทัพแบบหมากล้าม หรือว่ากองทัพคนปืน พวกโจรอะไรแบบนี้เนี่ย ก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะเหมือนกันนะคะทุกคนแต่มันก็ยังมีข้อเสียตรงแบบว่าเราอาจจะต้องใช้เลือดของเราด้วยเห็นไหมจะต้องเข้าไปโจมตีจู่โจมด้วยอะไรแบบนี้ ก็เปลืองยาเข้าไปอีกนะเพื่อนๆโอเค
เปลืองจริง
ก็ถือว่าวันนี้พวกเราเล่นกันในการอัปเดตนี้ครบทุกอย่างแล้วนะคะ ใครที่เคยได้ดาบนี้เนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย